สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
แพรค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงกีฬาขายาวนะคะลูกค้าค่ะเป็นเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต BR นะคะแพ็คนี้น้ำหนัก 27.72 กิโลนะคะคิดกิโลละ 420 บาทนะคะ รวมแล้วแพ็คนี้จะเป็นราคา 11,612 บาทนะคะลูกค้าค่ะ มีประมาณ 70-75 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 155 บาทลูกค้าจ๋า155 ก็จริงนะลูกค้าค่ะ แต่ได้เป็นแบรนด์กีฬาล้วนเลย
ใช่จ้ะ
เป็นแบรนด์กีฬาทั้งหมดเลยลูกค้าค่ะ เราคัดสรรมาให้เลยจากต่างประเทศโดยตรงเลยลูกค้าค่ะ เป็นงานแบรนด์ล้วนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเป็นขายาว
ยังไงคะแพร เขาไม่อยู่เฉยๆบอก
เน้น
นี่อยู่แล้วอยู่แล้วอ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่กินไว้
โอ้มัน
แพรไปก่อนก็ได้ค่ะแพรไปก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวมาสลับกันนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ตัวแรกของหนู
ค่ะ
เป็น Adidas นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแถบข้างแบบนี้สีน้ำตาลส้มนะลูกค้าจ๋า
ส่วนใหญ่เลย ลูกค้าเห็นแถบก็รู้แล้วแพรค่ะสามแถบมานี่คือ Adidas แน่นอน
รีวิวอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นเชือกผูกนะลูกค้าจ๋าเอาไว้รูดแบบนี้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจจะเป็นเชือกผูกมีมาลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดอาจจะมีเจอมานะคะลูกค้าจ๋าในนี้มีคละเลยนะ
ยังไงคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ แบรนด์กีฬาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วลูกค้าค่ะ Adidas นะคะ
ใช่ค่ะ
Puma Nike นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าหนูก็หาลงมา
ยังไงคะแพรคะ
หนูก็หาฝั่งนี้ตั้งนานไม่เจออยู่นี่
สรุปอยู่อีกฝั่ง
ผิดด้าน
โอเคค่ะแพรค่ะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ของหนูเป็น Adidas นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเป็นแฟชั่นเป็นกระดุมติดข้างแบบนี้
จะ เขาเปิดข้างๆได้เหรอคะแพร
เขาเปิดข้างได้
อุ้ยเท่อะ
เขาจะพูด
เซ็กซี่ก็ได้
ขึ้นมา
เซ็กซี่ก็ได้เรียบร้อยก็ได้นะคะ
ได้ไหม ได้อยู่ได้แหละลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้เลยเขาเปิดได้สุดเลยนะ
ได้หมดเลยลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋าใช่ค่ะเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มีหรือจะเป็นแบบกางเกงวอร์มธรรมดาลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
ไม่ได้เป็นกระดุมแฟชั่นแบบนี้ก็มีนะลูกค้าจ๋า
มีเหมือนกันนะคะ
มีค่ะมาเลยเน้นไปที่เป็นแบรนด์ทุกตัวนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสำหรับงานแบรนด์ล้วนลูกค้าจ๋า
จ้ะ
แนะนำตัวนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้เป็นแบรนด์ล้วนเราจะมีเป็นกลุ่ม กางเกงขาสั้นเนาะกางเกงฟุตบอล
มีค่ะ
จะเป็นเสื้อยืดชายเน้นแบรนด์กีฬาก็มีหรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตเน้นแบรนด์ก็ได้
มีเหมือนกันค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าจะเป็นสายสปอร์ตลูกค้าจ๋าเป็น sport bra เราก็มีเช่นเดียวกันนะ
มีเหมือนกันกระเป๋าค่ะกระเป๋าแบรนด์กีฬาก็มีลูกค้าค่ะมา เรานำเข้างานแบรนด์มาให้เลยลูกค้าค่ะโดย่ตรงจากต่างประเทศเลยลูกค้าค่ะงานแบรนด์ล้วนก็มีหรือลูกค้าที่ชอบงาน
งานแบรนด์เราก็เยอะนะ ใช ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ
เอาไปยกกระสอบแล้วไปคัดเองก็มีลูกค้าค่ะมีค่ะมีหลากหลายนะคะ
ใช่จ้ะ ใช่แล้วบ้านเรามีสินค้าแบบหลากหลายเลยนะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นสนใจเป็นงานแบรนด์ก็จะเป็นงานยุโรปที่ใส่ถุงแบบนี้มานะคะลูกค้าจ๋า
ฟิลล่านะคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรามีรีวิวลงตู้นะลูกค้าจ๋าสามารถขอดูรีวิวได้เลยว่าเราแพ็คมาแบบนี้จากต่างประเทศโดยตรงเราไม่ได้เอามาคัดเอามาแยกเองนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงาน
ค่ะ ถูกต้อง
45 กิโลกรัมนะลูกค้าจ๋าอัดเป็นก้อนตัวนั้นเราก็มีเช่นเดียวกัน
ค่ะ มีเหมือนกันค่ะ
มีหลากหลายรายการด้วย แล้วก็แยกออกเป็นคุณผู้หญิง
ถูกต้อง
คุณผู้ชายของเด็กเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสตัวนี้เราแยกค่อนข้างชัดเจนนะ
ถูกต้องค่ะแม่ค่ะ
ลูกค้าที่แบบตามหางานหมวดไหน แนะนำนะ ลูกค้าจะ
มีเยอะมาก
DM เข้ามาขอดูรีวิวก่อน
หลายร้อยรายการเลยลูกค้าขาหลากหลายเลยนะคะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะตามเบอร์เลยที่โพสต์นะคะลูกค้าค่ะหรือ
ใช่ ถูกต้องจ้ะ
inbox ก็ได้ลูกค้าขาได้หมดเลยทุกช่องทาง
ได้ ใช่ค่ะลูกค้าจะกลับมาที่กางเกงของเรานะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรวมผ้านะลูกค้าจ๋าจะมีเจอไม่ว่าจะเป็นผ้าล่มก็มีหรือจะเป็นผ้าวอร์มก็มีนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรวมผ้าเลยเน้นไปที่แบรนด์ทุกตัวนะลูกค้าจ๋า
นะคะ จ้ะ ค่ะ อ้าวนี่ขาจำด้วย
เป็นขาจ้ำสีเขียว
ของฟิลล่าสีเขียวที่สวยอ่ะเป็นสีเขียวที่แบบสวยมาก
สีเขียว ใช่
สวยมากค่ะของฟิลล่านะคะตัวนี้นะคะอุ้ยสวยเลยอ่ะลูกค้าขา
สวยนะ อุ้ยของหนูก็ฟิลล่าเหมือนกัน
อ่ะหลากหลายลูกค้าค่ะแต่เน้นเป็นแบรนด์กีฬาที่บ้านเรารู้จักอยู่แล้วนะคะเป็นแบรนด์กีฬาล้วนลูกค้าจ๋าตัวนี้อาดิดาสนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ขออนุญา
ขออนุญาต
ตให้ดู
ไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวล้ม
ตรงนี้ คอยดูตรงนี้นะอุ้ยอาดิดาสสวยเนี่ยค่ะจำไหมขาปล่อย
อุ้ยสวยค่ะปล่อย
แต่ว่าเป็นทรงแบบทรงเดฟไหมคะแพรอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยสวยนะ
เป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นแบบมีกระเป๋าข้างเป็นของอะไรเอ่ย
สวยๆเลย
เป็นของอีวิสุ
โว้
ลูกค้าจ๋า
อะไรนะคะ
อีวิสุ
อุ้ยพี่สุก็มาบอก
ใช่ค่ะเป็นกระเป๋าข้างตรงนี้ด้วยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นผ้าล่มนะคะลูกค้าจ๋ามีกระเป๋าด้านข้างตรงนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆอ๋อ
ป้า ค่ะ ไม่ใช่เขาโชว์ขา
โอ้ยไม่ใช่โชว์ขา
ยังไงคะอุ้ยเขาถอดไปค่ะสั้นได้หรอขาครึ่ง
ถอดได้ ขาครึ่ง
ขาครึ่งได้เอา
อันนี้ที่ถอดออกมาก็เอามาใส่แขน
เท่แท้ลูกค้าค่ะสวยจังเลยสวยจังอ่ะแพ้ค่ะพี่ไม่ไหวแล้ว
ใช่ลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้นะ โอ้ไม่ไหวแล้ว
พี่เทดีกว่า
โอเค
พี่เทดีกว่าอ่ะ
อยากเดินไปอวดแบรนด์กับหนูก็ไม่บอก
ใช่ถูกต้องเราอยากอวดนะคะเรามีของดีเราถึงอยากอวดนะลูกค้าค่ะ
อุ้ย เป็นขาสั้นก็ได
ใส่แบบนี้ได้ไหม
้ เป็นขายาว
ข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นได้ไหม
เขาไม่มีใครแปลกเหมือนหนู ให้หนูแปลกคนเดียว
ไม่มีเหรอคะแพร
เขาไม่มีใครแปลกเหมือนหนูแต่ถ้าเป็นหนูหนูก็จะใส่เพราะว่าหนูอยากให้คนมอง
อุ้ยแต่สวยดีเนาะ โอ้ เหตุผลนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถถอดเป็นกางเกงขาสั้นก็ได้ หรือจะเอาไปต่อให้มันเป็นขายาวเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่า
ค่ะ ได้เหมือนกัน
ใส่คืนได้ไหม
สวยจังเลยไปก่อนพี่ไปก่อนดีกว่า
ได้แหละ ได้แหละบางทีหนูก็อาจจะคุยคนเดียวนะลูกค้า
ผูมา ค่ะ
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ลูกค้าท่านไหนที่เข้าใจก็ขอบคุณนะคะที่ไม่เข้าใจสอบถามมาใหม่ได้ คอมเมนต์มาใหม่ได้นะคะลูกค้าค่ะก็จะเป็นรีวิวแบบงงๆนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่จ้ะ อ่ะตัวนี้เป็นอีพิสุถอดขาได้ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ในนี้เป็นคาเลยนะไนกี้อาดิดาสลูกค้าจ๋าฟิลล่าก็มีแชมเปี้ยนก็มาหรือจะเป็นอีสุก็มีสิทธิ์มานะ
ค่ะ มีค้ามา
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะว่าจะเจอแบรนด์ไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยแต่ว่าเป็นแบรนด์ทุกตัวนะคะ
ถูกต้องค่ะ เอาลูกค้าค่ะต้นทุน155 บาทแต่ลูกค้าขายได้หลัก
แต่
300-400 อัพนะคะลูกค้าค่ะที่เขาขายกันนะในตลาดเยียบแอบไปส่องมาตามไอจีนะคะตามเฟซบุ๊กนะคะลูกค้าค่ะประมาณนั้นเลย
ใช่
300-400 500 อัพได้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถจับไปทำราคาเพิ่มเติมได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจะหรือว่าจะเอาไปซักเอาไปรีดก่อนก็ได้เอาไปขายในไลฟ์พวกไลฟ์สดเนาะ
ได้เหมือนกัน ใช
ลูกค้าจะเอาไปจับทำราคาเพิ่มเติมได้เลยแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็
่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อาจจะแยกเป็นแบรนด์เนาะ
ใช
อาจจะเป็น Adidas ขายราคาหนึ่ง
่ค่ะ
Nike ขายอีกราคาหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ราคาอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่แบบแล้วแต่แบรนด์ด้วยลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่ ใช่แล้วค่ะ
สวยเลยอ่ะคือข้อดีก็คือมีค้ามาให้เลยทั้งผ้าร่มแล้วก็กางเกงวอร์มนะคะผ้าวอร์มนะคะแล้วก็อุ้ยอาดิดาสสวยจังเลยแพร
ชอบตัวนี้อ่ะ ใช่ ตัวนี้เป็น
เหมาะกับแพรมากเลยค่ะ
พอดีเลย
พอดีเป๊ะของพี่ก็จะขาเต๋อ
ทำไมไม่ ใส่ส้นย่อง
อ๋อ
ใส่ส้นย่องแล้วพอดี
ต้นส้นยองนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางตัวเขามีซับในให้แบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นซับในแบบนี้มีมาหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตัวเลยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องอาจจะไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่เลยเพราะเขาคะมาให้เลยนะคะคะแบบคะแบรนด์มาเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สวยๆลูกค้าค่ะแพ็คนี้ราคา 11,642 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะน้ำหนัก 27.72 กิโลนะคะคิดกิโลละ 420 บาทลูกค้าคุ้มมากต้นทุนต่อตัวน่ารักมาก155
ใช่
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้เป็นแบรนด์ทุกตัวเลยนะ
ถูกต้อง
ลูกค้าจะหมดปัญหาเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบ
ค่ะ
อยากซื้อสินค้าที่เป็นงานแบรนด์ล้วนแต่แบบไม่อยากไปลุ้นว่าจะเจอแบรนด์ไหนมาเยอะมาน้อยลูกค้าจะเอากระสอบนี้ไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ได้แบรนด์ตามที่เรารีวิวทุกตัวเลยนะลูกค้าจะนับตามได้เลยนะคะลูกค้าจะว่ามีประมาณกี่ตัวนะ
ถูกต้องค่ะ Reebok บ้าง Reebok บ้างนะคะ
มาแล้วมาแล
Adidas Nike ไปเยอะและขอ
้ว
Reebok ละกัน Reebok นะคะไซส์ M นะคะตัวนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋างานสวยๆเลยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานเกรด
ค่ะ
A นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% ตามเกณฑ์ที่บริษัทบัตรกำหนดไว้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเอวยางยืดนะแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ มีเป็นสายรูดให้แบบนี้เป็นเชือกผูกแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
สวยๆเลยลูกค้าสวยๆนะคะน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าสนใจลูกค้าจ๋า
โอ้ <laughs> ค่ะ
ต้องขออภัยด้วยสำหรับเรื่องภาษาเราอาจจะไม่เก่งนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แนะนำนะลูกค้าจ๋า
inbox นะคะ
inbox เข้าหาแอดมินใน Facebook ได้เลยนะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะถ้าสนใจเป็นกระสอบนี้ก็สามารถ
ค่ะ
CF กระสอบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ลูกค้าจ๋าสามารถแจ้งได้เลยนะว่าอยากได้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่หรือว่ามีงบประมาณกี่บาทอาจจะมีงบ 9,000 มีงบ
ถูกต้อง ค่ะ
10,000 20,000 สามารถแจ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ที่แน่ๆซื้อครบ 20,000 บาทนะลูกค้าค่ะได้ส่วนลดทันที 1,000 บาทพร้อมเป็นสมาชิกบัคทันทีลูกค้าจ๋า
ใช
หรือลูกค้าใช้เยอะเหมาไปเลยค่ะแพร
่ ขายอยู่แล้วเนาะ
เหมาไปเลยเหมาไปเลยเรามีราคาเหมาให้อีกลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะราคาเหมาเราก็มีแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่บอกหรอก
เอา
เราไม่บอกในไลฟ์สดหรอกเราให้ลูกค้ากระซิบถามเราหลังบ้านดีกว่า
เราไม่บอกหรอกแค่นี่เป็นไง
เราไม่บอกหรอกในไลฟ์เพราะว่าเรายังไม่รู้เช่นเดียวกันนะลูกค้าจะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ inbox ได้
กระซิ บหลังบ้าน
กระซิบกระซิบนิดหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะอารีบอกอีกแล้วเป็นผ้ารม
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า อุ๊ยมีพูม่ามา ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานพูม่านะคะ
ค่ะอันนี้เอาอะไรเอ่ยโอ้สามแถบขนาดนี้ใช่เขาแล้วแหละ
ต้องมาแล้วแหละ
อาดิดาสนะคะเป็นผ้าร่ม่ด้วยสำหรับตัวนี้นะสวยๆนะลูกค้าค่ะใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะ
ใช ได้
ใส่เล่นใส่เที่ยวได้ลูกค้าค่ะ
ยิ่งช่วงนี้แบบแฟชั่น street มาค่อนข้างเยอะเนาะลูกค้าจ๋า
เนาะ แนะนำเลย
หนูเห็นแบบเขาใส่แบบเสื้อแบบผ้ากีฬาที่เป็นแฟชั่นก็เยอะแล้วก็ใส่กับพวกกางเกงวอร์มแบบนี้นะ
ค่ะ ถูกต้อง
ลูกค้าจ๋าไปเดินไปเที่ยวไปพวกคาเฟ่อะไรก็ได้ได้หมดเลยนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะใส่ไปเรียนก็ได้นะ
ค่ะ ได้เหมือนกันลูกค้าจ๋า
อาจจะแบบช่วงทำกิจกรรมเนาะกิจกรรมเข้าค่ายนู่นนั่นนี่ลูกค้าจ๋าเอาตัวนี้ไปเพิ่มเติมที่ร้านก็ได้นะคะ
ถูกต้อง หรือจ็อกกิ้งก็ได้วิ่งจ็อกกิ้งนะคะออกกำลังกายนะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะได้ทุกกิจกรรมเลยลูกค้าค่ะได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ พูม่าค่ะ นอนเฉยๆก็ได้
โอ้
หนูไม่เอากิน
ก็อย่าเลย
ได
อย่าเลย้เถอะ
มันก็ได้อยู่
ใส่ไปเที่ยวได้ไหมแพรต่างประเทศ
ได้
ได้เลยเนาะแฟชั่นสนามบิน
ใส่แบบ แฟชั่นสนามบิน
<laughs> สวยนะ สวยนะลูกค้าค่ะเป็นแฟชั่นสวยเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะ ASICS ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีครามาเลยนะไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas Puma ASICS ลูกค้าจ๋า
ป้า ค่ะ
Kappa Champion มีมาหมดเลยในกระสอบนี้ที่ไล่มาคือในกระสอบนี้มีเจอนะคะลูกค้าจ๋า
อยู่ในกระสอบนี้เลยลูกค้าค่ะที่เราไล่มา
แต่ว่า กระสอบใหม่ ห
ไม่มั่นใจ
นูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไม่มั่นใจแต่แบรนด์ก็น่าจะประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะอยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนจะเยอะแบรนด์ไหนจะน้อยนะคะลูกค้าจ๋า
ว่า ใช่ ใช่ค่ะถ้าเป็นกระสอบใหม่ก็อาจจะต้องไปลุ้นเรื่องแบรนด์ว่าจะเจอแบรนด์ไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้ได้ตามที่รีวิวทุกตัวเลยเดี๋ยวเรา
ถูกต้อง ได้แน่นอน
รีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยเนาะเผื่อ
ทุกตัวไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่แบบ มาดูไลฟ์สดตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย
แต่แร
ก็สามารถนับตามได้
กนะ
หรือว่าจะเป็นย้อนหลังลูกค้าจ๋า
ถูกต้อง ค่ะ
เข้ามาดูก็สามารถนับตามได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าถ้าสนใจลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ อุ๊ยมาก
DM ก็ได้ ลูกค้าจ๋าโทรเข้ามาสอบถามก็ดีลูกค้าจ๋า
ได้หมดเลยนะคะ
บ้านเรามีหลากหลายช่องทางในการติดต่อนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook Line นะลูกค้าจ๋าจะเป็น IG TikTok มีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า
หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ได้
เบอร์ 0846642075 ไม่ใช่เหรอคะแพร
ไม่ได้
โทรเข้าเบอร์แพรก็ได้แต่ถามหากล้วยก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ได้ น้องแพรพี่กล้วยอยู่ไหม พี่กล้วยไม่อยู่ค่ะ
ล่าสุดลูกค้าโทรตามไม่เห็นรีวิวนะลูกค้าโทรตามไม่เห็นรีวิวเลยอุ้ยขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะก็จะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็จะไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ลูกค้าจ๋าซื้อไปถือว่าคุ้มเลยนะเป็นกางเกงขายาวลูกค้าจ๋าเน้นแบรนด์กีฬาเนาะ
ค่ะ ถูกต้องแบรนด์กีฬาเลยแพรค่ะทุกตัวจริง
ใช่ หมดแล้ว
ทุกตัวจริงๆลูกค้าค่ะตัวสุดท้ายเป็น Adidas นะคะ
ตัวสุดท้ายเป็นไนกี้ค่ะ
โอ้โหแบรนด์หลากหลายมากลูกค้าจ๋า
ไนกี้ค่ะ
เดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นกางเกงกีฬาขายาวนะคะกางเกงขายาวเน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าค่ะเป็นงานยุโรปล็อต BR นะคะแพ็คนี้น้ำหนักที่ 17.72 กิโลนะคะคิดกิโลละ 420 บาทนะคะรวมแล้วแพ็คนี้จะเป็นราคา 11,642 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 70-75 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่155 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ